วันนี้จะพามาดูร้านที่ขายหินที่เจ๋งที่สุดในย่านนี้ละ อุกกาบาตเอยสะเก็ดดาวเอยหินแปลกๆ freeform ต่างๆ คือเขามีหมด feel ร้านลับแฮร์รี่พอตเตอร์เวอร์ ใครตามหาหินชนิดอะไรอยู่บอกเลยมาที่นี่ไม่ผิดหวัง เขามีหินให้เลือกเยอะมากทั้งแบบเป็นแร่เป็นหินทุกชนิดเลยอะชอบตรงที่เราสามารถสัมผัสพลังงานของหินได้เองที่เราลองจับอยู่ก็คือ
มี ที่เรา
azurite malachite แล้วก็ kyanite นะคะ ใครที่ชอบเล่นหินแบบเราบอกเลยว่ามันฟินมากหินที่นี่คือพลังงานดีสุดๆ
ค่ะ หิน
และไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ที่นี่เขามีผู้เชี่ยวชาญด้านหินคอยให้คำแนะนำตลอดเลยค่ะ
เช่นเรามีปัญหานี้แล้วเราต้องใช้หินอะไร
แล้วเราจะต้องใช้กับจักระไหน
วิธีใช้หินแต่ละอันก็ไม่เหมือนกันนะคะ
เอาจริงๆมันแอบช็อกมากเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราต้องสื่อสารกับหินแบบนี้ อันนี้คือพี่เขาก็แนะนำให้เราใช้มาลาไควางที่ขมับนะคะ บอกเลยว่าเออพอทำตามที่เขาบอกแล้วมันก็รู้สึกได้จริงๆ หินแต่ละชนิดไม่ได้มีความหมายดีอย่างเดียวแต่คือมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ใครจะมาก็ต้องเผื่อเวลาไว้เยอะๆนะคะ เพราะเราอะเลือกนานมาก
เอาอันไหนดีอันนี้หรือว่าอันนี้
ถึงจะเป็นหินชนิดเดียวกันแต่รูปร่างไม่เหมือนกันพลังงานก็จะส่งออกมาไม่เหมือนกัน
แต่
โอเคสรุปได้อันนี้แหละ อย่างใครที่ตามหาหินเสริมเรื่องการเงินการงานเขาก็มีหมดเลยนะคะใครตามหาหินปรับฮวงจุ้ยต่างๆ
หรือ
เอาไปวางไว้ห้องนอนห้องรับแขกห้องทำงานที่นี่ก็มีครบจบที่เดียวเลย ร้านเขาจะอยู่ที่คาเฟ่สายมู Woodmood cafe นะคะ อยู่รังสิตคลองหนึ่งปทุมธานีนี่เอาจริงขับรถมาก็ไม่ไกลมากนะ มันคุ้มสุดๆเลยถ้าของจะเยอะขนาดนี้ปักพิกัดไว้ให้
เดี๋ยว